สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาอัปเดตทุเรียนผลผลนี้นะครับ ที่เราทำการตัดลงมาบ่ม และมันก็เป็นทุเรียนรุ่นที่สองของบึงกาฬที่สวนของเรา สำหรับทุเรียนลูกนี้นะครับ เราทำการตัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ในวันที่ ยี่สิบห้า นั้นทุเรียนลูกนี้มีอายุครบ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน วันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นบวกกันไปอีก หก วันก็คือครบ หนึ่งร้อยสามสิบหก วันเรียบร้อย ทีนี้ผ่านการบ่มมาได้ถึง หก วันแล้ว พัฒนาการเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูตรงนี้ครับ ปรากฏว่าขณะนี้ที่ขั้วปลิงของเขาเริ่มที่จะปริออกมาเล็กน้อยใกล้จะหลุดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงอาจจะคอยดูต่อไปนะครับว่าทุเรียนลูกนี้จะสุกเมื่ออายุกี่วัน ในขณะเดียวกันเราทำการทดลองเคาะ เคาะฟังเสียงเนี่ยเสียงนี่ก็โอเคเริ่มที่จะทุ้มๆขึ้นมาแล้วจะไม่แน่นแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่าพอทุเรียนลูกนี้ขั้วปลิงหลุดหรือว่าสุกวันที่เราผ่าทำการ ดูนั้นมันจะเป็นลักษณะอย่างไร เนื้อจะเป็นสีไหน รสชาติจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันอายุมันค่อนข้างที่จะเยอะ ข้อเสียของทุเรียนรุ่นนี้ก็คือว่าเขามาสุกในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งที่นี่ฝนตกต่อเนื่องในเดือนกรกฎาคมนั้นเต็มเดือนแล้วนะครับ ความจริงฝนตกตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาจนถึง สามสิบเอ็ด มิกรกฎาคมก็ยังไม่หยุดตก ดังนั้นสภาพการที่ทุเรียนที่รุ่นที่สองที่จะมาสุกในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นสิ่งที่เราน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง เราจะถือนี่คือบทเรียนของเราในการที่จะถอดบทเรียนว่า ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถ้าหากว่าทุเรียนของเราเนี่ยถ้าจะมาออกดอกในเดือนมกราคมแล้วมาสุกในเดือนกรกฎาคมนั้นถือว่าสุกช้ามาก ดังนั้นเราจะถือบทเรียนว่า เราไม่น่าที่จะเอาดอกทุเรียนรุ่นที่สองซึ่งผลจะเป็นในลักษณะลูกอย่างที่เห็น เรายังเหลืออยู่สองลูกอยู่บนต้นนะครับ ซึ่งก็อายุเหมือนเหมือนกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวันแล้วแต่ยังแต่ตัวนั้นเราปล่อยให้สุกคาปลิง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ยังไม่หลุดลงมา แต่ตัวนี้เราตัดลงมาเมื่อหกวันที่แล้ว ตอนนี้ปลิงใกล้จะหลุดแล้ว เดี๋ยวรอติดตามผลการที่เราจะ รายงานให้เพื่อนทราบเป็นระยะระยะนะครับว่าวันที่สุกของเขานั้นเนื้อจะเป็นอย่างไร สีจะเป็นอย่างไร เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าอายุค่อนข้างที่จะเยอะ หนึ่งร้อยสามสิบหก วัน ซึ่งค่อนข้างที่จะมากมากเกินผิดปกติ เนื่องจากว่ามันไม่มีแดดนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ